มาครับ สวัสดีครับ ผู้ใดมีใจตามมาเด้อชะอำกำลังตำน้ำจิ้มนะครับตำน้ำจิ้มก่อน ตำน้ำจิ้ม ตำพริกตำกระเทียมน้ำกระเทียมหลายๆมันจะหอม นี่ครับ ตำน้ำจิ้มครับ มี ปูนะครับ ปู ปูครับปู นี่ปูเนื้อ นี่ปูเนื้อนะปูเนื้อ ปูเนื้อ ครับปูเนื้อ อันนี้ปูม้า นี่ปูม้าครับปูม้า ปูม้า อันนี้ปูม้าถูก นะครับปูม้าย่ำปูม้านะครับ ปูเนื้อ ครับบักฮุงครับบักฮุงบักฮุงนี่ครับบักฮุง บักฮุงนี่ก็สดๆเลยครับเก็บจากต้นน้องหันนะครับ เก็บมาจากต้นสดๆเลยนะครับ บักฮุงตำบักฮุงน้ำนะครับแล้วก็มีปลาหมึกย่างนะครับ ซื้อปลาหมึกย่างมาเอ้ยปลาหมึก ตัวนี้นะครับ3 กิโล ผู้ใดมีใจตามมาเลยครับเด้อทันทันทันครับทัน อยู่ชะอำนะครับ เนี่ยกำลังตำน้ำจิ้มอยู่ครับตำน้ำจิ้มอยู่ โชว์ฝีมือเองทำเองกินเอง ไผ่บ่แสบบ่สร้างนะครับกินเองนะครับ เปลี่ยนมือตำยายปรุงเองเดี๋ยวเตี้ย ตามไปมีหน้าที่ตามไป นี่ครับ ปลากระพงนะครับปลากระพงเผา ปลากระพงเผา อันนี้ปลาหมึกครับปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกนี่ครับปลาหมึก ปลาหมึกครับถุงปลาหมึก ปลาหมึกตัวใหญ่นะครับ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ ตามมาครับ ชามนะครับ คุณน้องแบมแบม แบมแบม แบม หอยนางรม หอยนางรม กุ้งเผา หอยหวาน ครับ ชะอำนะครับ มาแต่หมู่บ้านแล้ว หอยนางรม ปู เผาหอยหวานเผานะครับมาเลย นี่คือทะเลหุ่นน้องโบข้างล่าง หุ่นน้องโบอยู่ข้างล่างหุ่นครับหุ่นน้องโบน้อยๆหุ่น แบมแบมล่ะแบมแบม
นั่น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 มาน่ะแต่เตียงน่ะ แบม
ทำอะไรอ่ะ
นั่งเฉยแบม
แบมทำอะไร
บ่หือบ่อือเลย
อุ้ยยา แบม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  ดีใจตามมาครับที่ชะอำนะครับที่ชะอำ
จ้าแล้วเธอก็ไป
อาหารหลาย ซื้อมาไปตลาดมื้อเช้าครับ ไปตลาดมื้อเช้านี่อันนี้คนหิวแล้วครับนอนตื่นสวยนะครับ นอนตื่นสวยเลยหิว
กินก่อนหมู่
นี่หอยนางรมนะครับหอยนางรมนะครับ กุ้งเผาหอยหวานนะครับ หอยนางรม กำลังเผาปลาอยู่นะครับ
บ่หวานเลย
เผาปลากระพงนะครับเผาปลากระพง อันนี้ปลาหมึกนะครับปลาหมึกจะมาย่างนะครับนี่ปลาหมึกย่างซื้อมา3 กิโล ปลาหมึกย่าง มีตำบักหุ่งนะครับ มีปูม้านะครับปูม้ากับสีย่ำนะครับ
ทั้งย่างทั้งยำ
นี่ปูม้าสีย่ำนะครับ ยำปูม้า นี่ปูเนื้อนะครับปูเนื้อโอ้กำขึ้นใหญ่แท้เดี๋ยวหนีบข่อยเด้อนี่เนี่ยโอ้เป็นสดๆเลยนะครับสดๆเลย ซื้อมาเมื่อเช้านะครับเนี่ย เห็นป่ะ สดๆเลยนะครับปูเนื้อ อึ๊บเอา อึ๊บเอาหนีบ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 บ่หนีบครับบ่หนีบครับหนีบบ่ได้ครับเพราะเสือกมัดอยู่นะครับ นี่คือปูเนื้อ ครับเนี่ยก็ บักฮุงสดๆจากต้นนะครับ
เอาปรุงมัน
แดกยัง เดี๋ยวสิปรุงน้ำจิ้มก่อนครับ
เอามีดบ่มีดมาแม่
เปล่าเน่า
อะไรนะ มีดใส่มีด
ปรุงน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มตำเองเฮ็ดเองน้ำยังแซ่บซื้อบ่แซ่บหรอกครับดูตำเองบ่ได้ดอก ใส่กระเทียมมีหลายยังหอม ครับตำละเอียดละเอียด ตำน้ำจิ้มนะครับนี่ปลาเผาปลากระพงเผา ปลาหมึกย่างนะครับ ตำบักฮุง ปูย่ำปูแน่ยังแน่โอ้หลายอย่างนะครับ มาเลยครับเด้อ สิกลับประมาณ4 โมงแลงนะครับผู้ใดมาก่อน4 โมงแลงก็ได้กินนะครับ อันมีแต่เก็บเงินนะครับบ่เคยเอาเงินออกมาใส่นะครับมันห้องอยู่คืออึ่งนี่ครับมันหนวกหูในห้องนะครับ ก็เลยออกมาใส่จังหน่อยนะครับ
มันจะขึ้นล่า
มันสิขึ้นล่านะครับ อันเจ๊แม่งหน่อยเพิ่นว่าเงินห้องคืออึ่งอยู่ในห้องนะครับห้องคืออึ่งก็เลยเอาออกมาใส่นะครับ มันหนวกหูนะครับมันเสียงมันหนวกหูหลายก็เลยออกเอามาปล่อยจังหน่อยนะครับ โอ้ยไปตะกินคักนี่เห็นบ่ครับ
เอายังใส่เนี่ยบัน
ใส่ เดี๋ยว ชูรสก่อน
เอา ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อย
สวัสดีค่ะ
ใส่อีกก็ได้พอผมสิโลน
แค่นี้ก็ล้นแล้ว
น้ำปลา
น้ำปลาน้ำตาลตำก่อนตำมันเข้าก่อน
น้ำตาล
มันต้องมีสูตรแม่นมาคุกๆตำมันเข้าก่อน นี่ครับใส่น้ำตาลนะครับน้ำตาล น้ำปลาตำมันเข้ากันก่อนนี่คนบ่เคยเฮ็ดกับเขาวแล้วผัวบ่มีนะครับ
อย่ามัน นี่แหละ
คนบ่มีผัวนะครับเฮ็ดกับเขาวบ่เป็นนะครับ ตำแห้งก็ย่านนะครับ
ย่านเขาตา
ย่านผัวทิ่มนะครับตำแห้งย่านผัวทิ่ม <laughs> ตำคอยก็ย่านผัวหนีนะครับ
ย่านแห้ง
นี่ครับเทน้ำจิ้มเองนะครับน้ำปลา บักนาวบีบเข้าไป
น้ำเข้าไป
น้ำปลามะนาวบีบเข้าไป นะครับ
ใส่หลายแสบหลาย
น้ำปลาทิพรสนะครับ
ไม่แพงเท่าไหร่
สองหน่วยคงพอเนาะ
นี่ครับ ชิมก่อนนะครับโอ้รสชาติสีสันไม่ต้องห่วงนะครับฝีมือบอสซิ่งเมียง
เป็นตาแสบหอดพญานาคเถอะ ทัพพีเอาไปไหน
สอนมาดู สอนมาก็ได้ นี่ครับ
หาถ้วยใส่นะทีเนี้ย
น้ำจิ้มทำเองนะครับ เข้มข้นนะข้นด้วยนะครับไม่เข้มข้นเฉยๆนะครับข้นด้วยนะครับนี่ครับ
หาที่ใส่น้ำจิ้ม
ฝีมือบอสซิ่งเมียงเองนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อาหารนะคะดีนะถือมา
เดี๋ยวนะครับ พ่อค้าลอตเตอรี่กินเขาแล้วบ่เจ้า กินเขาน้ำกันเด้อ เอามะนาวลงอีกหน่อยโยง
รางวัลที่หนึ่งมีไหม
ปลามะนาวอีกหน่อยดิ
จะเอาตัวไหนรางวัลกัน
เดี๋ยวเอามะนาวอีกหน่อย
ใบเท่าไหร่เนี่ยใบละ100
โยง นี่มะนาวนะครับมะนาว
81
มะนาวกับพวกมา
ใส่ไอ้น้ำจิ้ม
เอามานี่ ใส่อีกหน่วยหนึ่ง
สองใบนะเอา
น้ำจิ้มสูตรเข้มข้น
รางวัลที่หนึ่งพี่น้องรางวัลที่หนึ่ง
ของดีเจเชียงเมียงนะครับ เนี่ยยิงโกลานอาหารนี่นะครับเนี่ยเข้มข้นกูยิงโกลานอาหาร
มาซื้อบ้านแถวนี้อยู่เจ้
นี่ครับ
น้องแบม
ซื้อลอตเตอรี่วะครับนี่ลอตเตอรี่ครับเอาตัวใดมากบอกครับนี่สั่งซื้อได้ครับเพิ่นขาย100เดียวคันให้วัดเวียงซื้อให้120ครับ เนี่ย มีรางวัลที่หนึ่งพร้อม คนซื้อน้ำเพิ่นถือทุกงวดครับ บ่ถือ2ตัวกับ3ตัวบ่ถือ3ตัวกับบ่ถือเลยนะครับ
เก็บเงินปลายทางก็ได้
เก็บเงินปลายทางอะไรครับส่งเคอรี่อุ้ย <laughs> เอาตัวไหนเนาะเนาะ เล่น52เลยเนาะตาม52กันนะ เอาใจให้ด้วยดิ
อ้าวไม่ยังบัดนี้โอ้ดึงเอากระจายวันนี้แหม่คนใหญ่
เอา ใบเดียวเอง100เดียวเอง
เอาตัวไหน
52
สองอีกแล้ว
นี่ครับ494นะครับ
ดี
494352นะครับ
เอามากองไว้นี่ได้นะเงินน่ะมันจังไปเปิดดู
อันนี้รางวัลที่หนึ่งนะครับ พอดีนะครับเงินอยู่ห้องมัน
เบิดแล้ว
เงินอยู่ห้องมันห้องคืออึงนะครับห้องคืออึงมันหนวกหูนะครับห้องคืออึงคือเขียดนี่นะครับก็เลยออกเอาเงินออกมาใส่อยู่ชะอำนะครับก็เลยเพิ่นบอกว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่นี่เด้อเพิ่นว่านี่เอาใบเดียวพ่อจักล้านก่อนพ่อค่ะ
<laughs> เอามากองไว้เลย
6 ล้านครับ
6 ล้านป้าดตัวคนที่พี่น้องหลายบอก6 ล้านพ่อค่ะว่า <laughs>
เสร็จยังเจ๊
เอา เนี่ยน้ำจิ้ม
ยังคือคนคักแท้
แบบเอาคนแล้วเนาะ คนกินนนคนไม่หากินเป็นมันน้ำมาใส่น้ำให้กินน้ำส้มพวกหูอีก
มาต้องล่างโคกก็ติดตำต่อ โอ้พยากันตามมาเด้อ
นะครับ ตามไป อ้าวตามไปเขาบอกเพื่ออยากตามมากตามนะครับมาพี่บุญชูมา เนี่ยตำเองทำเองพี่บุญชู
นั่งนั่งนั่ง
เนี่ยหอยนางรมพี่บุญชูหอยนางรม เนี่ยพริกเผากระเทียมแตงกวากระถินไก่ กุ้งเผา หอยหวานนะครับอันนี้น้ำจิ้มเชียงเมี่ยงตำเองนะข้นๆนะครับไม่ต้องเอาแบบน้ำๆเอาแบบข้นๆนะครับ กินน้ำๆแล้วมันกินอย่างน้ำๆกินข้นๆแล้วพี่ชูเนาะเนี่ยครับเนี่ย เอาโน่นน้องโบ น้องโบนู่นน้องโบอยู่ข้างล่างน้องแบมเนี่ยน้องแบม เนี่ยน้องแบม กำลังเผาปลาอยู่นะครับ มีเผาปลา มีเผาปลาแล้วก็จะมีปลาหมึกนะครับปลาหมึก3 กิโลนะครับ โลละ240อันนี้ปลาเผา150 บาทครับปลาตัวนี้ตัวละ150 บาททำเองกินเอง มีน้ำนะครับมีบะฮุงสดๆนะครับ
ยังไม่สวยเลย
เบิ่งครับคนงาม3คนเพิ่นพากันส่องกล่องนะครับ ย่านไม่เคยเข่ากล่องนะครับคนงาม
ในมีดอ่ะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
จะยำปูม้าจ้า
นะครับนี่
นั่นน้ำล้างมือนั่น
ปูม้า
ครับมีบักฮุงกับบักฮุงสดๆนะบักฮุงมะละกอสดๆเลยนะ
มาเด้อมาเด้อเมื่อเช้าไปลุยตลาด เมื่อเช้าไปลุยตลาด นี่ไม่มี ส่วนเท่าไหร่วะ เช้าหน้ามัน
20,000 จ้ะ
พี่บุญชู
ประมาณ 4-5 พัน
ไอ้อาแมงบอกว่าเงินอยู่ที่บ้านมันร้องอยู่ในห้องมันร้องเหมือนคางคกเหมือนอึ่งเหมือนเขียดเลยก็เลยเอาออกมาปล่อยทะเลที่ชะอำพี่บุญชู
เหรอ
จะยำปูม้านะครับเดี๋ยวยำปูม้า
พอยังพริก
พอละมั้ง
สดๆ ปูม้าสดๆเลยนะครับเนี่ย
ไม่พริกเยอะไปไหม
ก็จะใส่เบิร์ดที่ล่ะ
ไม่ตำไปแล้วเพราะจะตำส้มตำอีกไงก็ตักออกมาเวลาจะใส่ส้มตำ
ทีเดียวเนาะ
เนี่ยจะยำปูม้านะครับยำปูม้า
เออ เพราะอย่างเมี่ยงยำเป็นไหม ตำเอานี่แหละ
ก็ตำแล้วก็พริกลากก็ทุบไอ้นี่ก่อนนี่ทุบมันหน่อยนะมันจะได้เข้าเครื่องเนี่ยขามันน่ะ
เออ เนี่ยอันนี้ แหละ
เดี๋ยวค่อยทุบแก
ทำเป็นไหม
ไม่เป็น
หัดทำให้ลูกให้ผัวให้เมียให้ลูกน้องกินบ้าง จะได้หัดไม่ใช่ว่ารอกินอย่างเดียว
น่ะ
ใช่ไหมพี่บุญชูเดี๋ยวหัวเราะดิพี่บุญชู
เขากันได้ไรสดแล้วมัน
นี่ตำเผื่อส้มตำ
ว่าอีหยังน้องมอมอ่ะ
อันนี้สาวยงนะครับอันนี้สาวยงอันนี้สาวยงนะครับ
จ้าสาวนะจ้า ยังไม่มีผัวจ้า
ไม่มีผัวค่ะตอนนี้หา
แต่มันอันนี้มันต้องล้างไอ้นั่นไหมอ่ะ
พี่บุญชูติดต่อแฟนให้หน่อยนะเนี่ยสาวยงเนี่ยไม่มีผัว
เอ้ยเจ๊
ตำก็เก่งๆเนี่ย
ไอ้น้องนี้มีผัวหมดแล้วเนี่ยน้องนี้มีผัวหมดแล้วนะยกเว้นสาวยงคนเดียว
มันต้องมันต้องล้างให้นั่นด้วยโซดา
เนี่ยครับปูสดๆนะครับปูม้าสดๆเลย
เป็นลวกล้างนั่นดีกว่า โอ้ โอ้สิได้กินเวลาชีวิต
นะครับเดี๋ยว ให้มีใจตามมาเลยนะครับตามมานะครับเสียค่ารถมาค่าขารถกลับขากลับไม่ต้องเสียค่ารถนะครับ แบมแบมทำไร แบมเล่นไร ดูน้องแบมเล่นคนเดียว แบม อุ้ย อุ้ยแบมอยู่ไหนวะไม่เห็นแบมเลยแบมทำอะไรนะ อุ้ย เดี๋ยวใส่ขึ้นใส่ดิลูก ไม่เอาไม่เอาเนี่ยไม่เอา ไม่เอาใส่ ออกมาออกมาเลยออกมาเลย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาออกมานี่ ไปเล่นที่นู่นเลยเร็ว มานี่ ลุกมา มานี่มาเล่นนี่ไม่เอาใส่ไม่ใส่ที่นั่ง มานี่เรา มาเล่นตัวนี้มานี่พ่อหาที่ใส่ให้ แบบนี้ไม่ไหว
เอากำปั้นมา
เนี่ยเอาใส่เนี่ยเอาใส่เป็ดเนี่ย เก็บใส่เป็ดเนี่ย เนี่ยใส่เป็ดแบมเนี่ย โอเค เก่ง
ได้ใจดีวะ
น้องโบมีเพื่อนแล้วเนอะน้องโบมีเพื่อนละอยู่ข้างล่างน้องโบมีเพื่อนละ มาเด้อครับพี่หน่อยมาเด้อ ครับมีใจตามมาครับขับรถตามมาไม่ก็นั่งรถทัวร์มาเลย ก็จะรู้เหรอพี่บุญชูว่าจะมาไม่มาก็บอกว่าก็ออกอากาศอยู่แล้วว่าพรุ่งวันเสาร์ไม่อยู่นะครับบ่ายสามไม่อยู่นะครับตั้งแต่บ่ายสามมาไม่อยู่ เงินเยอะนะครับมันอยู่ในห้องมันร้องเหมือนอึ่งเหมือนเขียดเลยนะครับก็เลยจะเอาออกมาปลดปล่อยนะครับ <laughs> เนาะบุษบาเนาะ มาเด้อบุษบาขับรถมาละ ขับมาขับมาครับอยู่ชะอำนะครับ ตอนแรกเมื่อคืนวันที่พักอยู่ สถานที่ราชการนะครับสถานที่ราชการของตำรวจนะครับ พอดีห้องบ่ว่าง ก็เลยต้องออกมาเช่านะครับ สถานที่ราชการอยู่ชะอำนะครับมันที่มีสถานที่ราชการของตำรวจนะครับ พอดีหูจักคน อยู่ในหันอยู่นะครับ พอดีไปเบิ่งเดี๋ยวมันผดเต็มครับเต็มเบิดนะครับก็เลยออกมาเช่า นะครับ หลังหนึ่งนะครับ นี่หลังหนึ่ง2,500นะครับบ่แพงนะครับบ่แพง2,500บ่แพง <laughs> เดี๋ยวแต่จะคิดเนาะพี่บัญชูเนาะ เราพูดเรื่องจริงเนาะพี่บัญชูเนาะเงินมันร้องเหมือนอึ่งนะครับ เวลาเก็บเงินไว้ในห้องมันจะร้องเหมือนอึ่งเหมือนเขียดเหมือนคางคกร้องอย่างงี้ครับมันจะร้องตก เวลาฝนตกด้วยอย่างเงี้ยมันร้องมันหนวกหู <laughs> ก็เลยปลดปล่อย พาครอบครัวมา มาบ้างนะครับมา ไปกันเป็นรถบัสมันก็ยังไงอยู่นะครับพี่บุญชูเนาะ มันก็อิ่มบ้างไม่อิ่มบ้าง ถ้ามาครอบครัวจะอิ่มน่าดูเลยเนี่ย <laughs> ถ้าไปซื้อของก็2,000 กว่านะครับ ซื้อปลาหมึกซื้อเนี่ยนะปลาหมึก อันนี้โล240นะครับซื้อมา3 กิโล ปลาหมึก แล้วก็ปลาตัวนี้150 บาท ซื้อหอยหวานนะครับหอยหวานเผา เรียบร้อยด้วย หอยหวานเผาโล160แล้วก็ หอยนางรมเดี๋ยววันที่30นะครับหอยนางรมที่สุราษฎร์ตัวใหญ่กว่านี้ใหญ่แบบใหญ่ๆจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปซื้อนะครับที่สุราษฎร์ ใครที่จะเดินทางไปด้วยนะครับที่สุราษฎร์นะครับ ไม่ใช่ที่นครศรีไปกราบไหว้ขอพรตาไข่นะครับ รถยังว่างอยู่5ที่นั่งนะครับชั้นล่างนะครับชั้นล่าง
พ่อยังไม่กลับเหรอ
ชั้นล่าง
ยังเล่นไปเลย โอเค
ชั้นล่างนะครับ ยังว่าง5ที่นั่งนะครับชั้นล่างนะครับ มาแล้วครับมาเลยครับมาเลยครับ ผู้ใดตามมาคือว่าเลี้ยงครับผู้ใดมาว่าท่านกับบนเลี้ยงครับมาตอนนี้คือได้กินนะครับหอด4 โมงแรงนะครับอยู่ถึง4 โมงเย็น งบที่20,000 บาทนะครับ งบที่20,000 บาทวันนี้พกเงินมา20,000 บาท พอมันห้องครับมันเกิน20,000 บาทอยู่ในห้องครับมันห้องคืออึ่งนะครับเงิน มันห้องคืออึ่งคือ นี่นะครับ ของกินเยอะแยะนะครับ บ่ต้องห่วงนะครับ ปลาหมึกกระย่างแบบสดๆเอาแม่นคือเอาทานเป็นดับหลบแม่น ปลาออกได้แล้วเนี่ย ปลาสุกแล้วอย่าย่างสุกหลายมันบ่หวาน เนื้อไม่หวาน เนี่ยครับที่พักก็เนี่ยเห็นหลังเขียวๆไหม เห็นเขียวๆหน่อยเห็นแดงแดงน่ะนั่นแหละพักตรงนี้ครับเดินออกมานิดเดียวนะครับเดินข้ามถนนมาก็ใช่เลยทะเลนะครับ 2,500 หลังคาแดงๆนะครับ ยางข้ามถนนมากับแมนเลยนะครับ2 ห้องนอนนะครับแล้วก็ห้องทีวี อีกห้องหนึ่งเป็น3 ห้องนะครับนอนแบบสบายสบายครับนอนเป็น10 คนก็ได้นะครับ 2,500 บาท เมื่อคืน
อะไร นี่
นี่กำลังจะยำปูนะครับปูม้า
มันเยอะไปเปล่าวะ
เอาออกที่ยำทีละนิดสิ
ก็แกะไว้เลยแกะไว้เลย
เอาออกไว้ก่อน
แกะไว้นั่นแหละ
อืม
เอาออกไว้ก่อนแล้วก็ค่อยหมดแล้วค่อยยำใหม่
เอาเลือกตัวเอาก่อน เผื่อยำไม่อร่อย
เอา
มืย
บื้อ เสียของ
อร่อยสุดแล้วจ้า
ยำปูม้าใส่ปลาร้าเด็มๆนะครับ
เอาใส่อันนี้ด้วยเปล่า
ไม่ต้อง
บอนะ
เนาะ
ตำพริกยำราดเฉยๆเลย
อันนี้เราจะตำ ไงคล้ายๆตำ
มาพี่ไพรัตมาตามมาพี่ไพรัต ขากลับเสียค่ารถเองโอ้ยขามาเสียค่ารถเองแต่ขากลับบ่ต้องเสียพี่ไพรัต <laughs>
อันนี้ต้องทุบเหรอ
กำลังจะยำปูม้า
เออ
ทุบสิมันจะได้
เนี่ยไม่
เอาเดี๋ยวรอสากกระเบือก่อน
เข้าเครื่อง ทุบขา
อันนี้ออกไหม
ไม่ต้องปล่อยงั้นเลย
นี่เหรอ
เนี่ยทุบขาโอ่งมันเนี่ยทุบขาโอ่งมัน
อาวุธมันเนี่ย
อย่าไปถามอย่าไปทุบ กล้ามมันนะครับไปทุบขาโอ่งมันเลยเนี่ยต้องทุบนะทุบขา
โอ้
เจ๊เอามา
โอ่ง ทุบขาโอ่งปู
อะไร
ผงนัวด้วย
เนี่ยเส้นหน่อยแซ่บหน่อยเส้นละแซ่บหลาย
บางหุ่งก็เก็บมาจากไอ
อ่ะ
สถานที่ราชการตำรวจนะครับเนี่ย สถานที่พัก ของตำรวจนะครับมาสดๆเลยนะ
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
ครับ
ถ้าเจ้าบ่มักเจ้าก็บ่ต้องใส่
เออ
มีสมุนไพรข้าวตองยศธรมาขายด้วยนะครับที่ชายหาดชะอำนะครับนี่นะครับ
เดี๋ยวโดนกล้อง
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ สมุนไพรข้าวตองยศธรมาขายด้วยนะครับ
อุ้ยแม่ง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 เต้นอยู่ โอ้ยเต้นอยู่
โอ้ โหปูสดนะปูสดๆเลยนะครับ
ชิมสิเจ๊ ไม่ใช่ชิมน้ำจิ้มเนี่ย
เผ็ด
ชิมมันไม่มันขาดอะไรไปได้ใส่สำหรับฉันจะขาดแต่ปลาแดก
เอาตามใจปากเธอนั่นแหละ
ใส่อีกหน่อยนึงใส่อีกหน่อยนึง
ปลาแดกอยู่เนาะ แต่อันนี้มันไม่เค็มหรอก
พอ มาคลุก
มาเจ๊เอาลงมา
ต้อง
อันนี้เดี๋ยวใส่
ทำไม
ทุบก่อนได้ป่ะ
ที่หลังเพราะว่าเดี๋ยวต้องทุบก่อน
เอานั้นลงมา เออ
เนี่ยครับเอาปูลงครก นะครับเอาปูลงครก คือตำปูไม่ต้องยำปูหรอกครับเนี่ยไม่ต้องยำปูมาตำปูม้านะครับ
ตาม คลุกเลยค่ะ
คลุกครับไม่ต้องตำ
มาแล้วคุณแบม มาเด้อมาเด้อ
บงลูกบางหลานมันน่ะหางานลงทะเล
เออ
แม่มจะไปเล่นเลมาแล้วย่าน
เลเล
มาเคลื่อนเสียงน้ำมันแห้งเลยนะ
เออ
คลื่น
คลุกเอาคลุกเอา นั่นแหละนั่นแหละ คลุกยั่วยั่วยั่วนะครับ ตำขึ้น
แล้วนี่จะทุบ
น้ำตาน้ำส้มตำเนี่ยครับแล้วก็คลุกคลุกคลุกนะครับ มันจะเข้าเครื่องนะครับเดี๋ยวขากระทุบจังหน่อยนะครับ
อะไร <laughs> ไม่ดิ้น
ปูครับปูเอา
ปูไตปูไต
ปูเนื้อนะปูเนื้อยังไต่อยู่นะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับปูเนื้อ
มานี่มา
ปูเนื้อ เนื้อ
เธอจับครกไว้ด้วย
อืม
โอ้มันจะตำมาโลกแล้ว
ทำตามไม่ล้มคลุกเอา
คลุกเอาคลุกเอาอย่าตำมันแตกตัวเนาะ
พอแล้ว
นี่นี่
คลุกเอาพอเราซ้ำแล้วก็ตาลาดเอา
เอาตัวนู้นเอาตัวนู้นไอ้นั่นอยู่
โอ้น้ำดำนี่
นี่แม่เอาเทใส่อะไรไว้ก่อน
ถุงเฮาเยอะแยะ
ทุบไปทุบ
มาทุบนะครับต่อไปคือการในการทุบ
ตำจ้าตำเนี่ย
แบม ดูดิแพมเพิร์สน่ะแพมเพิร์ส มาครับพี่ประรัตมา ตามมาเลยครับชะอำ ใช่พี่บุญชูความสุขน้อยๆทักทายป้าบุญชูดิสวัสดีครับป้าบุญชูก่อนเลยเร็ว มานี่มานี่มานี่
ใส่แล้วเจ๊ใส่แล้วครบตัว เสร็จยังจ๊ะ จะกินจ้าลุยเลยจ้าเดี๋ยวจะได้ตำบักหุ่ง
เอาแบบมานี่นี่นี่เอาช่างมันลูกช่างมันเดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวไปอาบน้ำเดี๋ยวไปอาบน้ำ เนี่ยมันเล่นตัวเนี้ยเอาทรายใส่เลยตักทรายใส่ตักใส่เนี่ยตักเนี่ยตักเนี่ยตักนี่ใส่เนี่ยเห็นไหมตัก ตักเลย